สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลู่หลิน Studio วันนี้จะมานำเสนอนิยายสั้นจบในตอนเรื่อง พยาบาลส่วนตัวของเจ้าพ่อเอาแต่ใจ ถ้าพร้อมแล้วเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ออกไป ผมไล่คุณออก ทำงานก็เชื่องช้า ไม่ได้เรื่องสักอย่าง ขอโทษด้วยนะคะคุณธราวิน ให้โอกาสฉันอีกรอบได้ไหมคะ ผมบอกให้ออกไป ถ้าไม่ออก ผมจะให้ลูกน้องลากคุณออกไป พยาบาลสาววัยสามสิบจึงจำใจต้องเดินออกไปด้วยสีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก เธอเพิ่งจะมาทำงานให้เขาได้แค่สองเดือนเท่านั้น สาเหตุที่เขาต้องจ้างพยาบาลมาดูแลนั้น ก็เพราะงานของเขานั้นเสี่ยงและมีบาดแผลกลับมาแทบทุกครั้ง คนที่จะมาเป็นพยาบาลส่วนตัวของเขาได้ จะต้องดูแลเขาและทุกอย่างภายในบ้าน เป็นทั้งแม่บ้านและพยาบาลในคนเดียวกัน เกิดอะไรขึ้นคะพี่วิน เสียงดังโหวกเหวกโวยวายเชียว เอ่อ นายไล่พยาบาลคนที่เก้าสิบเก้าออกแล้วครับคุณนุ่น ลูกน้องของเขาตอบแทนเจ้านาย เพราะหน้าของชายหนุ่มตอนนี้บอกบุญไม่รับเป็นที่สุด นุ่นบอกแล้วไงคะ ว่าไม่ต้องไปจ้างพยาบาลที่ไหน นุ่นคนเดียวก็ดูแลพี่วินได้ค่ะ ชายหนุ่มหันมามองหน้าน้องสาวต่างมารดา พี่ไม่รบกวนนุ่นดีกว่า นุ่นกำลังจะเรียนจบป.โท จะได้หางานดีๆทำ หญิงสาวคลี่ยิ้มออกมาเล็กน้อย ก่อนจะเดินตรงมายังชายหนุ่ม สวมกอดเขาทันที มือหนาของเขาขยี้หัวน้องสาวเบาๆด้วยความเอ็นดู ถึงแม้ว่านุ่นหรือกมลเกตเป็นเพียงแค่น้องสาวต่างมารดาของเขา แต่เขาก็รักและเอ็นดูเธอเป็นอย่างมาก เสมือนน้องแท้ๆเลยก็ว่าได้ เวลาผ่านไปราวๆสามวันที่ธราวินยังคงให้ลูกน้องหาพยาบาลคนใหม่มาให้ หลังจากที่คนเก่านั้นถูกเขาไล่ออกไป นายครับ คนนี้ดีไหมครับ ลูกน้องของเขาเดินตรงดิ่งมารายงาน ก่อนจะยื่นซองสีน้ำตาลให้กับเจ้านาย ธราวินไม่รอช้ารีบดึงเอกสารที่อยู่ภายในออกมาโดยทันที เธอคนนี้เป็นใคร แกแนะนำให้ฉันฟังสิ ครับนาย เธอคนนี้มีชื่อว่าเจนจิรา นามสกุลอนันต์สิริ จบจากคณะพยาบาลศาสตร์โดยตรงจากมอรัฐชื่อดัง ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง มีประสบการณ์ทำงานสองปี อายุยี่สิบเจ็ดปีครับนาย ชายหนุ่มดูประวัติคร่าวๆของเธอ สายตาคมจ้องมองที่ภาพของหญิงสาวตาไม่กระพริบ แม้จะเป็นเพียงรูปถ่าย แต่เธอก็สวยดูมีออร่าได้ขนาดนี้ ถ้าตัวจริงเธอจะดูดีขนาดไหน เธอคนนี้มีครอบครัวหรือยัง เออ ยังครับนาย เธอโสดครับ ชายหนุ่มยิ้มที่มุมปากด้วยความพอใจ ก่อนที่จะตอบตกลงและให้เธอมาเริ่มงานได้เร็วๆนี้ ลูกน้องรับคำก่อนจะดำเนินเรื่องให้เจ้านายโดยเร็ว ในเช้าวันต่อมา ร่างบางในชุดพยาบาล กระโปรงรัดรูปสีขาวสะอาด พร้อมกับสัมภาระหนึ่งชิ้น สายตาของเธอกวาดมองไปทั่วทุกมุม ก่อนที่จะมีเสียงของใครบางคนทำให้เธอหลุดจากภวังค์ เชิญครับ คุณเจนจิรา ลูกน้องของเขาเอ่ยปากเชิญเธอ พร้อมกับผายมือออก ก่อนที่ร่างบางจะเดินไปตามที่เขาบอก เมื่อเธอเดินมาถึง ก็พบกับร่างสูงใหญ่ของใครบางคน นั่งไขว่ข้างอยู่ที่เก้าอี้ตัวใหญ่ ก่อนที่เขาจะยิ้มมุมปากให้เธอเล็กน้อย ชื่ออะไร แนะนำตัวสิ ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเจนจิรา อนันต์สิริ ชื่อเล่นชื่อพราวค่ะ แล้วเธอจบการศึกษาที่ไหนมาบ้าง ดิฉันจบคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภาลัยค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ดิฉันได้จบคณะศิลปศาสตร์ สาขาเอกจีน มหาวิทยาลัยแพชชั่นธาราค่ะ จบจีนด้วยเหรอ ถ้างั้นแนะนำตัวเป็นภาษาจีนให้ผมฟังหน่อยสิ ได้ค่ะ您好，我叫陆云溪，我的小名叫飘，我二十七岁了，谢谢。หลังจากที่เธอพูดจบ ทั้งเขาและลูกน้องต่างพากันชื่นชมเธอผ่านทางใบหน้า เพราะตั้งแต่จ้างพยาบาลมา ไม่เคยมีใครเก่งเท่าเธอมาก่อน เก่งใช้ได้เลยนี่ ถ้าให้เป็นเลขาของฉันอีกสักหนึ่งตำแหน่ง จะไหวไหมสาวน้อย ไม่ดีกว่ามั้งคะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ โอเค ก็ได้ ถ้างั้นเริ่มจากวันนี้ ไปเตรียมน้ำอุ่นให้ฉันหน่อย ฉันจะอาบน้ำ ค่ะ คุณธราวิน เดี๋ยวดิฉันจะไปเตรียมให้ค่ะ เดี๋ยว มีอะไรคะ ต่อไปนี้ให้เรียกแทนตัวเองว่าพราว แล้วเรียกผมว่าคุณวิน เข้าใจไหม เอ่อ ก็ได้ค่ะ คุณวิน ถ้างั้นพราวขอตัวนะคะ เธอพูดจบก็เดินออกมาจากห้องทำงานของเขาทันที ก่อนที่ลูกน้องของเขาจะบอกทางไปห้องนอนของเขาให้เธอเดินไปตามลำพัง ร่างบางเข้าไปเตรียมน้ำตามคำสั่งของเขา พี่วินคะ อยู่ในห้องหรือเปล่าคะ ถ้างั้นนุ่นเข้าไปแล้วนะคะ กมลเกตถือวิสาสะเปิดประตูเข้ามาภายในห้องนอนของเขา ก่อนจะเดินหาเขาทั่วทุกมุม และเมื่อเธอหันมาทางฝั่งห้องน้ำ ก็พบกับหญิงสาวในชุดพยาบาลที่ในมือของเธอกำลังถือผ้าเช็ดตัวของพี่ชายเธอไว้ นี่เธอ กำลังทำอะไรน่ะ เอ่อ ขอโทษค่ะ ดิฉันกำลังเตรียมชุดกับผ้าเช็ดไว้ให้คุณวินค่ะ คุณวินใช้ให้ดิฉันมาเตรียมน้ำใน ในอ่างอะค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ นี่เธอ ไปสนิทกับพี่วินตั้งแต่เมื่อไหร่ ถึงได้เรียกเขาแบบนี้ คนที่จะเรียกเขาแบบนี้ได้ มีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้น แล้วอีกอย่าง ทำไมพูดจาติดอ่างแบบนี้ล่ะ อย่างกับกลัวฉันอย่างนั้นแหละ ขออภัยค่ะ คุณวินสั่งให้ดิฉันเรียกเขาแบบนี้เองค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่พูดจาติดอ่าง พอดีดิฉันตื่นเต้นนะคะ กมลเกตทำหน้าขัดใจเล็กน้อย ก่อนที่เธอจะเดินออกจากห้องไปอย่างไม่พอใจ เธอนั้นได้เดินไปหาเขาที่ห้องทำงาน ก่อนจะเริ่มคุยธุระส่วนตัวและขอตัวกลับทันที คุณวินคะ น้ำอุ่นได้ที่แล้วค่ะ เขาลุกออกจากเก้าอี้ แล้วกำลังจะเดินตรงมายังห้องนอน มัวยืนทำอะไรอยู่ ตามฉันมาสิ เอ่อ ค่ะ เจนจิรารู้สึกตังหงิดใจ แต่ก็ไม่กล้าขัดคำสั่งของเขา จึงเดินตามเขาไปอย่างเกร็งๆ มีอะไรให้พราวทำอีกเหรอคะ คุณวิน ช่วยถูหลังให้ฉันหน่อยสิ คะ แต่ว่านี่มันไม่ใช่หน้าที่ของพราวนะคะ กล้าขัดคำสั่งเจ้านายงั้นเหรอ พราว เอ่อ ไม่ค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ เธอจำใจต้องทำ คิดเสียว่าเป็นหน้าที่ แต่เธอก็กล้าๆกลัวๆในการทำหน้าที่นี้ เธอถูหลังให้เขาอย่างเกร็งๆ แต่ก็ถือว่าโชคดีที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นเขาก็มอบหน้าที่นี้ให้เธอดูแลประจำ หญิงสาวก็เริ่มเคยชิน เพราะเธอรู้ว่าเขาต้องไม่ทำอะไรเธออยู่แล้ว จึงถูหลังให้เขาทุกวัน กาแฟดำได้แล้วค่ะ คุณวิน แล้วก็ นี่ค่ะ ยาบำรุงร่างกาย ทานให้ตรงเวลานะคะ ถ้างั้นพราวขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน มีอะไรให้พราวทำอีกคะ คุณวิน ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันอดทนกับเธอมามากพอแล้ว พราว เอ่อ พราวทำอะไรไม่ดีหรอคะ ถ้าพราวทำให้คุณวินไม่พอใจ พราวขอโทษนะคะ ใช่ ฉันไม่พอใจ ที่เธอมายั่วยวนฉันอยู่เรื่อย แต่วันนี้ฉันไม่ปล่อยเธอไปแน่ แมวยั่วสวาทของฉัน อะไรนะคะ คุณวิน คุณล้อพราวเล่นหรือเปล่าคะ พราวเป็นพยาบาลส่วนตัว ไม่ใช่เมียส่วนตัว กรุณาพิจารณาใหม่ด้วยค่ะ ที่พราวดูแลคุณ เพราะทางโรงพยาบาลติดต่อให้พราวไป พราวมีหน้าที่ดูแลคุณ ไม่ใช่บำเรอความใคร่ของคุณนะคะ คุณรู้จักผมน้อยไป คนอย่างวินธราวิน อยากได้อะไรก็ต้องได้ ไม่เคยมีใครกล้าขัดใจผม คุณจะมาโทษผมก็ไม่ได้ เพราะคุณยั่วสวาทผมก่อน ถ้างั้นพราวขอลาออกค่ะ ฉันไม่ให้ออก เธอคิดว่าเข้ามาแล้ว จะได้ออกไปง่ายๆงั้นหรอ ง่ายไม่ง่าย เก้าสิบเก้า คนก่อนหน้านี้ คุณก็ไล่พวกเขาออกอย่างง่ายดายไม่ใช่หรอคะ แต่ไม่ใช่เธอ เขาไม่พูดพร่ำเยอะ มือหนาคว้าแขนเรียวดึงเธอมาแนบชิดทันที ก่อนจะประกบจูบที่ริมฝีปากอมชมพู มือบางกำปั้นแล้วทุบไปที่อกแกร่งอย่างไม่หยุดมือ ก่อนที่จะเริ่มเคลิ้มและคล้อยตามรสจูบของเขา ธราวินผลักเธอลงเตียงอย่างเบามือ โดยที่ไม่ปล่อยริมฝีปากเธอให้เป็นอิสระเลย บทรักอันเร่าร้อนได้เริ่มต้นขึ้นกับเธอและเขา โดยที่เธอนั้นเป็นมือใหม่ครั้งนี้ เลยต้องให้เขาเป็นคนคุมและสอนเธอทั้งหมด จนเวลาล่วงเลยไปถึงตอนเย็น ทั้งคู่อยู่ในห้วงนิทรารมณ์กันไปประมาณสองชั่วโมงแล้ว ด้วยความอ่อนเพลียตามร่างกาย ร่างบางและร่างสูงใหญ่อยู่ภายในผ้าห่มสีขาวผืนหนา มือหนาข้างหนึ่งที่โอบกอดเธอไว้แนบแน่น แต่เจ้าของร่างบางก็ไม่ได้มีทีท่าขัดขืนแต่อย่างใด นี่ นั่นอะไรกันน่ะ เสียงของกมลเกตที่รบกวนการนอนของทั้งคู่ ก่อนที่เปลือกตาจะเริ่มเปิดพร้อมกัน เจนจิรารู้สึกตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเธอเคลิ้มกับรสสัมผัสของเขาจนไม่รู้สึกตัว ทำให้เผลอเกินเลยกับเขา เธอนี่มันกินบนเรือน ขี่รถบนหลังคา พี่ชายฉันรับเธอมาทำงาน ให้ที่ซุกหัวนอน ให้ข้าวกินฟรี ให้เงินเดือนเธอก็ไม่ใช่น้อยๆ แล้วเธอทำแบบนี้ได้ยังไง เจนจิรา เอ่อ คุณนุ่นคะ คือพราว พราวไม่ได้ตั้งใจนะคะ พอเถอะนุ่น จะมาโวยวายทำไม นี่ก็ใกล้จะมืดค่ำแล้ว กลับไปนอนเถอะ พรุ่งนี้เราค่อยคุยกัน เขาพูดจบก็หาเสื้อคลุมใกล้ๆมาสวมใส่ทันที ก่อนที่จะโยนเสื้อคลุมอีกตัวให้กับเธอ ก็ได้ค่ะ ถ้างั้นพรุ่งนี้นุ่นจะมาแต่เช้านะคะ เธอกำมือแน่น ก่อนจะจำใจเดินออกไป เจนจิราและธาราวินสบตากันอีกครั้ง แต่ความรู้สึกในครั้งนี้ ทั้งคู่รู้สึกใจเต้นรัวเร็ว โดยเฉพาะเธอที่หน้าแดงซ่าน จนเขาคลี่ยิ้มออกมาด้วยความรู้สึกตลก เขาและเธอเริ่มมีใจให้กันและกันทีละเล็กทีละน้อย อย่างไม่รู้ตัว ในเช้าวันต่อมา ภายในห้องทำงาน ชายหนุ่มได้ใช้ให้เธอนวดไหล่ให้เขา แต่จู่ๆ ร่างบางของสาวน้อยที่ได้ชื่อว่าเป็นน้องสาวของเขา ก็เดินพรวดเข้ามาอย่างเร่งรีบ แปลกจากปกติในทุกๆครั้ง นี่ เดี๋ยวนี้ไม่รู้จักเคาะประตูแล้วเหรอ นุ่น พี่รู้สึกว่าช่วงนี้เราเอาแต่ใจมากไปแล้วนะ ไหนๆก็อยู่กันพร้อมหน้าแล้ว วันนี้นุ่นขอพูดหน่อยแล้วกันนะคะ พี่รู้ไหมว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา นุ่นคิดยังไงกับพี่ นุ่นรักพี่ รักมาโดยตลอด รักพี่มากกว่าคำว่าพี่น้อง ที่นุ่นพยายามบอกพี่ว่าไม่ต้องไปจ้างพยาบาลที่ไหนมา นุ่นดูแลพี่ได้ เพราะนุ่นอยากอยู่กับพี่ นุ่นอยากอยู่ใกล้ชิดพี่ อยากแต่งงานกับพี่คนเดียว เข้าใจนุ่นไหมคะ พี่วิน ที่นุ่นก้าวร้าว เพราะนุ่นหึง ที่นางนั่นมันอยู่ใกล้พี่ พี่ได้ยินไหมคะ พอได้แล้วนุ่น คิดบ้าคิดบออะไร พี่รักและเอ็นดูเราเหมือนน้องสาวแท้ๆของพี่คนหนึ่ง นุ่นเลิกคิด เพราะมันเป็นไปไม่ได้ พี่คงไม่มีวันรักนุ่นแบบนั้น คนที่พี่รักที่สุดและจะแต่งงานกับเธอคนนี้คนเดียวเท่านั้น ก็คือพราว กมลเกตที่ได้ยินดังนั้น น้ำตาไหลพรั่งพรูออกมาไม่หยุด เธอร้องไห้งอแงเหมือนเด็กวัยห้าขวบ ธาราวินที่เห็นดังนั้น จึงค่อยๆเดินเข้ามาแล้วสวมกอดน้องสาวที่เขารักเอาไว้แนบแน่น มือหนาลูบศีรษะเบาๆเหมือนทุกๆครั้ง ก่อนที่แขนเรียวของเธอจะโอบกอดพี่ชายไว้เช่นกัน พี่วินคะ นุ่นขอโทษ นุ่นคิดอะไรตื้นๆ นุ่นขอโทษ อย่า อย่าโกรธนุ่น อย่าเกลียดนุ่นเลยนะคะ นุ่นไม่เหลือใครแล้ว มีแค่พี่คนเดียวที่เป็นญาติของนุ่น นุ่นสัญญาว่าจะไม่พูดแบบนี้อีก เงียบซะ นุ่น พี่ไม่มีวันเกลียดน้องสาวที่พี่รักหรอกนะ พี่สัญญากับคุณพ่อไว้แล้ว ว่าจะดูแลนุ่นให้ดีที่สุด ไม่ร้องแล้วนะ โตแล้ว ต้องหัดเข้มแข็งเหมือนพี่นะ กมลเกตพยักหน้าในอ้อมอกเขา ก่อนจะคลายมือออกแล้วตรงเข้ามากอดที่เจนจิรา ทำเอาเธอนั้นตกใจแบบไม่ทันได้ตั้งตัว นุ่นขอโทษนะคะพี่พราว พี่สะใภ้ของนุ่น นุ่นมันพูดไม่คิด นุ่นทำร้ายจิตใจพี่ด้วยคำพูดต่างๆนานา อย่าโกรธนุ่นเลยนะคะ คิดซะว่านุ่นเป็นน้องสาวที่เอาแต่ใจคนหนึ่งก็ได้ค่ะ เจนจิรายิ้มออกมาเล็กน้อย ก่อนจะสวมกอดว่าที่น้องสาวของเธออีกคน มือบางลูบหลังเธอเบาๆเพื่อปลอบขวัญ พี่ไม่โกรธน้องนุ่นเลยค่ะ นุ่นเป็นน้องสาวคุณวิน ก็เหมือนน้องสาวของพี่ ไม่ร้องแล้วนะคะ คนดี ทั้งสามคนยิ้มให้กันอย่างมีความสุข สามเดือนผ่านไป พอได้แล้วค่ะ คุณวิน นี่ลูกยังไม่ทันออกมาจากท้องพราวเลยนะคะ บอกแล้วไงว่าให้เรียกพี่วิน อีกอย่าง ลูกก็อยากเล่นกับพ่อด้วย ใช่ไหมครับลูก มือหนาลูบท้องของเจนจิราเบาๆ ก่อนจะแนบหูกับท้อง เพื่อฟังเสียงตอบกลับจากเด็กทารก เห็นไหมพราว ลูกตอบว่าใช่ด้วย พูดเองเออเองนะสิคะพี่วิน เอ่อ พราวลืมไปเลยค่ะ นุ่นเป็นยังไงบ้างคะ ตั้งแต่ไปเรียนต่อปอเอกที่ออสเตรเลีย ไม่เห็นส่งข่าวมาบอกกันบ้างเลย น้องสาวพี่สบายดี เห็นบอกว่ามีแฟนอยู่ที่นั่นแล้วด้วย แฟนเขาเป็นลูกครึ่งอังกฤษจีน มีกิจการโรงแรมห้าดาวที่นั่น ดีจังเลยนะคะ น่าจะหล่อ รวย ผิวขาวผ่องแน่ๆเลยค่ะ ชายหนุ่มที่ได้ยินภรรยาคนสวยชมผู้ชายคนอื่นนั้น ก็ทำหน้าหงิกงอ กอดอกไม่พอใจอย่างกับเด็กโดนขัดใจ แต่สำหรับพาวแล้ว พี่วินหล่อและดีที่สุดเลยค่ะ จากที่หน้าหงิกหน้างอบอกบุญไม่รับ ก็กลับกลายเป็นยิ้มหวานใส่หญิงสาว ก่อนจะประกบจูบที่ริมฝีปากของเธออย่างนุ่มนวล แล้วทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป จบไปแล้วนะคะ กับนิยายสั้นจบในตอนเรื่อง พยาบาลส่วนตัวของเจ้าพ่อเอาแต่ใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลู่หลิน Studio ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ